If you like that, check this out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า เลกิปเผยนิสจัดการปลดวิเอร่าพ้นเก้าอี้แล้ว เลกิปสื่อเจ้าดังของฝรั่งเศส เผยว่านีสสโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศส จัดการปลดปาทริกวิเอร่ากุนซือของทีมออกจากตำแหน่งเรียบร้อย หลังผลงานย่ำแย่ต่อเนื่อง นีสพ่ายคารังให้กับเลเวอร์คูเซ่น สองต่อสาม ในเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่ม เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ทำให้ทีมตกรอบเป็นที่เรียบร้อย โดยมีเพียงแค่ สาม คะแนนเท่านั้นจาก ห้า เกม ความพ่ายแพ้ในเกมนี้ทำให้ทีมแพ้มา ห้า เกมติดต่อกันทุกรายการ สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลถึงขนาดล้อมรถบัสของทีม ในระหว่างเดินทางออกจากสนาม เพื่อเป็นการประท้วงผลงานที่ย่ำแย่ต่อเนื่อง จากรายงานของสื่อเจ้าดังแดนน้ำหอม เผยว่าทางสโมสร ได้ทำการปลดวิเอร่าออกจากตำแหน่งทันทีหลังจบเกม ซึ่งถือเป็นผลงานที่แย่ที่สุดของทีมเป็นอันดับสามในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลย เช่นเดียวกับทางนิสมาติน สื่อท้องถิ่น ก็รายงานว่าหลังจบเกม บอร์ดบริหารได้พูดคุยกับวิเอร่าทันที ก่อนจะมีการสั่งปลดออกจากตำแหน่ง ซึ่งทางอาเดียงอูเซอา กับเฟดดิกกอเรีย ก็จะทำหน้าที่ชั่วคราว จนกว่าจะมีการแต่งตั้งเทรนเนอร์คนใหม่ ไม่ใช่แค่โอบามยอง สมิธชี้ ผู้เล่นแนวรุกอาร์เซนอลฟอร์มตกยกแผง อลันสมิธ อดีตแข้งระดับตำนานทีมอาร์เซนอล ยืนยันว่าณเวลานี้เหล่าผู้เล่นแนวรุกของกองทัพปืนใหญ่ พร้อมใจกันฟอร์มตกหมด ไม่ใช่แค่ปีแอร์อเมริกโอบามยอง เพียงคนเดียว อย่างที่เหล่ากูรูเขาวิจารณ์ หลายคนเอาแต่พูดว่าโอบามยองฟอร์มตกสุดๆ เพราะยิงไม่เยอะเหมือนซีซั่นก่อนๆ แต่ผมอยากบอกว่าคุณไม่ควรตำหนิเขาเพียงคนเดียว ซึ่งไม่ยุติธรรมกับเจ้าตัวเลย สมิธกล่าวกับ อี เอส พี เอ็น อเลซองเดลากาเซตเองก็ดูแย่เหลือเกิน ฝากฝังอะไรไม่ได้เลย วิลเลียนที่ดีในช่วงแรกๆ เดี๋ยวนี้สร้างสรรค์เกมบุกไม่ขึ้นเอาดื้อๆซะแล้ว ขณะที่นิโคลัสเปเป้ไม่เคยทำให้แฟนๆ ประทับใจได้เลยตั้งแต่ย้ายมา คือมันไม่ใช่แค่ผลงานส่วนตัวของพวกเขาที่แย่นะ แต่การเล่นประสานงานกันในจังหวะต่างๆยังพังพินาศขั้นสุดด้วย แถมสภาพร่างกายแต่ละคนก็ดูอิดโรย กอบจากการกรำศึกหนักต่อเนื่องอีกต่างหาก อย่างไรก็ตามปมแรกที่อาร์เตต้าจะต้องเร่งแก้ไขให้ได้โดยด่วน ก็คือเรื่องความมั่นคงของเด็กๆ เพราะหากไฟลุกโชนแล้วทรงมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเอง เมเลนายแฮปปี้ได้แฟนบอลกลับมาเชียร์ เอลลี่เมเลนายนักเตะสารพัดประโยชน์ของอาร์เซนอลระบุว่า ตนเองรู้สึกดีมากที่ได้เห็นแฟนบอลกลับมาให้กำลังใจในสนาม ปืนใหญ่เปิดรังเอาชนะราปิดเวียนนาสี่ต่อหนึ่งในเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ส่งผลให้พวกเขาคว้าชัยได้ก่อนการดวลกับท็อตแนมฮอสเปอร์ช่วงสัปดาห์นี้ เราคุยกันก่อนเกมว่าเราจะสนุกกับเกม สนุกกับช่วงเวลาและมีความรู้สึกที่ดีสำหรับมัน และเราทำได้ทำได้ยอดเยี่ยม เรารอมานานในการเห็นแฟนบอลกลับมา มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมในการเห็นพวกเขากลับมา คืนนี้มีแค่ไม่กี่พันคนเท่านั้น แต่เราหวังว่าจะมีมากกว่านี้ มันก็แค่เป็นเรื่องยอดเยี่ยมที่มีเสียงเชียร์กลับมา และมีนักเตะคนที่สิบสองกลับมา ผมเคยเล่นในตำแหน่งกองกลาง เล่นได้อย่างอิสระ ปะทะ แย่งบอลกลับมา การเดินเกมขึ้นและลง และมีการขับเคลื่อนที่มากขึ้นนิดหน่อย อาร์เตต้ารับต้องลุ้นหนักปาเตบูไก่ มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลยอมรับว่าต้องลุ้นหนักว่าโทมัสปาเตกองกลางคนสำคัญว่าจะฟิตทันลงสนามเจอกับสเปอร์ได้หรือไม่ มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีไม่ได้ลงสนามให้กับทีมเลย นับตั้งแต่เกมกับแอสตันวิลล่าเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน และไม่มีชื่ออยู่ในทีมมาตลอด สี่ เกมหลังสุด ปืนใหญ่มีโปรแกรมหนักที่จะต้องเจอกับสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ ซึ่งทางอาร์เตต้ายอมรับว่ายังไม่รู้ว่าปาเตจะพร้อมลงสนามหรือไม่ เขาทำให้เรากดดันอย่างมาก อาร์เตต้ากล่าวเมื่อถูกถามถึงปาเตหลังเอาชนะราปิดเวียนนาสี่ต่อหนึ่ง เขาจะลงซ้อมกับเราในวันพรุ่งนี้ และดูว่ามันจะเป็นอย่างไรในช่วง หนึ่งถึงสอง วันต่อจากนี้ ลือหงและปืนยื้อแย่งบิซูมากลางไบรตัน หงแดงกับอาร์เซนอลตกเป็นข่าวว่ากำลังยื้อแย่งในการเจรจาดึงตัวบิซูมากองกลางตัวหลักของไบรตัน กองกลางทีมชาติมาลีวัย ยี่สิบสี่ ปี มีผลงานในซีซั่นนี้ที่น่าประทับใจกับนกนางนวลอย่างมาก หลังจากสร้างผลงานยอดเยี่ยมให้กับทีม จนกลายมาเป็นแกนหลักของเดอะซีเก้า ตามรายงานจากอเล็กคุก ผู้เชี่ยวชาญด้านการซื้อขายนักเตะของทอล์กสปอร์ต ระบุว่าผลงานของบิซูมาไปเข้าตาของหงแดงและปืนใหญ่ ที่กำลังจะออกล่าตัวในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ บิซูมาเป็นนักเตะที่อาร์เตต้าให้ความสนใจอย่างมาก คุกกล่าวรายการของจิมไว้ เจอเก้นคอปผู้จัดการทีมของหงแดง ก็กำลังติดตามสถานการณ์เช่นกัน เขามองไปถึงคนที่จะเข้ามาแทนที่จีนี่ไวนาดุม ซึ่งกำลังจะหมดสัญญา สัญญาของบิซูมามีจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ดังนั้นหน้าร้อนปีหน้าอาจจะเป็นช่วงที่พวกเขาต้องมาเจรจาในเรื่องของการปรับปรุงสัญญาฉบับใหม่ ดีๆกันไว้ เซบยอสเปิดใจถึงการเล่นกับลุยอีกครั้งหลังมีข่าวทะเลาะกัน ดานี่เซบยอส มิดฟิลด์สัญญายืมของอาร์เซนอล เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงการลงสนามร่วมกับดาวิดลุยอีกครั้ง หลังจากเกิดปัญหาทะเลาะวิวาทระหว่างฝึกซ้อมจนเป็นข่าวใหญ่โตเมื่อสัปดาห์ก่อน ผมไม่ชอบเวลาเห็นใครบอกว่าเฮ้ยเซบยอสต่อยกับดาวิดลุยในระหว่างซ้อม เพราะความจริงคือมันไม่ได้รุนแรงจนถึงขั้นนั้น ไม่ได้เข้าใกล้คำว่าวิวาทเลยแม้แต่นิดเดียว แข้งสเปนกล่าวกับเดอะซัน ส่วนตัวรู้สึกว่าการที่นักเตะในทีม มีการถกเถียงกันเพื่อหาทางยกระดับคุณภาพการเล่น ทำให้เราดูมีชีวิตชีวา กว่าก้มหน้าก้มตาทำตามคำสั่งไปวันๆ นี่แหละคือคาแรคเตอร์ของอาร์เซนอล และผมก็ชอบมากด้วย เราสองคนมีความเป็นผู้นำสูงด้วยกันทั้งคู่ ฉะนั้นเรื่องการแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมา ย่อมเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว และถ้ามันรุนแรงเลยเถิดไปหน่อย ก็ถือว่าเป็นบทเรียนละกัน สัญญาว่าจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก